สองยังบ่ตีเลย
กลัวขนาดนั้น
วันนี้มาดูช่างใหญ่ทุบปูน
เลขมันสูงอะ เลขออกสูงพุ่น
ทุบเอาเหล็ก
ทุบเหล็กขาย เอาไปซื้อกระทิงแดงให้ รปภ.
ไม่ได้กินกระทิงแดงหรอก อย่างรายการ
ผู้จัดการสั่งแล้ว
อย่างนี้หมด
ซื้อกระทิงแดงให้ รปภ.
ตั้งแต่ปีใหม่ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ใช่ เราผู้จัดการเหรอ
ช่างใหญ่นี่แหละ
อ๋อ ทำงาน
นึกว่าหนีซะแล้ว
โอ้ย ไม่กล้าหนี ไม่กล้าหนีเลย จะอยู่ที่ลัดดาวัลย์ตลอด
วันนี้มาทุบปูน
เอาเสร็จ เคลียร์พื้นที่
หล่อขึ้นกว่าเดิมนี่เห็นไหม
หล่อจัดเลย
หนุ่มขึ้นด้วย นั่นเคี้ยวอะไรพี่คำ
มะขามป้อมอาหาร อะไรผลไม้ป่า ป้อมเนี่ยเขารักษามะเร็ง
มะขามป้อมรักษามะเร็ง
เออ
ยาแก้ไอใช่ไหม
ครับ
แก้ไอก็ได้
รักษามะเร็งตอนนี้เขา โอ้โห ฟื้นฟูเนี่ย อีกหน่อยจะแพงนะ หาไม่ได้แล้ว หาป้อม เออ
วันนี้มาทุบเหล็กอย่างเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกำแพง รั้ว
พรุ่งนี้กำแพง
เยอะเหลือเกิน
ฮะ
โปรแกรมเยอะ ทุบกำแพงเสร็จ
เดี๋ยวสรุปป้าแดงหอยด้วย
แล้วก็ ไปอาจจะละ
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว เอาถ่ายสัก ฮะ เออ
เนี่ย ด้ามค้อนอะ งัดออกมา เออ ด้ามค้อนออกมา ทำได้ทุกอย่าง รปภ.
เออ รปภ. ได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง เก่ง ช่วยเหลือประชาชน
ช่วยเหลือไม่นานก็ไม่นานไม่ได้หรอก แล้วก็ลอยหนี
<laughs>
ช่วยนานไม่ได้ ลอยหนีจริงๆ เลย
ทำได้นี่ เขาเรียก รปภ. หัวใจหนุ่ม
เออ หัวใจหนุ่ม เออ หัวใจหนุ่ม แต่
งาม
แต่ไม่มีแรง หัวใจหนุ่ม
โอ้
ดูสิ ดูสิ
อ่ะ ช่วยกันสองคนไหมลูก ช่วยกัน ช่วยสองคนจับ เออ นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
มันจับไม่ถนัดไง ถ้ามันอย่างเงี้ย นี่มันเหมือนกับว่าไง
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
สุดยอด
ใช่ เหงื่อไม่ออกไง ออกเหงื่อหน่อย เอาเหงื่อออกหน่อย
ยอดเลย นี่หัวใจประชาชน ใครๆก็รัก แล้วก็วันนี้
ครับ
แม่ไม้สาวๆ คนไทย สุดยอด
เออ สุดยอดเลย
มา ตรงไหนอ่ะ เอาหินรอง หินรองใช่ไหม
อันนี้เข้า เข้า
ตรงไหน ทุบเลยเหรอ เอาค้อนทุบหรือเปล่า เอาตรงทุบ
ได้ครับ สุดยอด
โอ้โห แรงดี
โอเคครับ
โอเค โอเค โอเคแล้ว โอเคแล้ว เอาไป